สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉันแพทย์หญิงกาญจนานะคะลีลาภัทรานุรักษ์เป็นจักษุแพทย์ด้าน oculoplastic ของหน้าตาจักษุคลินิกนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคนไข้นะคะตัวจริงเสียงจริงเลยเราจะมาปรึกษากันนะคะในเรื่องของการทำตาสองชั้นนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนิง
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหนิงนะคะค่ะวันนี้คุณหนิงก็จะมีมาปรึกษาเรื่องปัญหาเปลือกตานะคะไม่ทราบคุณหนิงมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเปลือกตาบ้างอะคะ
อ่ะหนังตาเยอะค่ะ แล้วก็แต่งตาก็จะลำบากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องติดเทปตาสองชั้นค่ะ
อืม อืมค่ะคุณหนิงเหมือนกับว่าตาสองข้างถ้าดูผ่านๆอย่างนี้หมอรู้สึกว่าตามันไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็เหมือนกับว่าชั้นตาข้างหนึ่งเล็กมากหรือข้างหนึ่งพอเห็นนะคะแล้วก็คุณหนิงจะมีหนังตาที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นความรู้ทั่วไปคือถ้าคนไทยหรือว่าคนเอเชียส่วนมากเนี่ยเรามักจะมีชั้นตาที่เล็กนะคะชั้นตาจะเล็กหน่อยถ้าเทียบกับคน ฝรั่งหรือว่าแขกอันนั้นก็จะมีตาชั้นที่ใหญ่แล้วก็เบ้าตาเขาก็จะใหญ่กว่าเรานะคะเพราะฉะนั้นหมวยหมวยอย่างคุณหนิงนี่อาจจะต้อง ทำตาให้ไม่ใหญ่มากนะคะเพราะถ้าชั้นตาใหญ่มันก็จะดูอาจจะไม่รับกับรูปตาแล้วก็ใบหน้านะคะ ค่ะไม่ทราบคุณหนิงนอกจากปัญหาหนังตาที่ได้เล่ามาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตาสุขภาพตาอื่นๆอะไรบ้างไหมคะ
มีตาแห้งร่วมด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็รู้สึกคันตาค่ะตอนเช้าค่ะ
ภูมิแพ้
ใช่
อ๋อค่ะคือคนที่ตาแห้งหรือว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยบางทีก็จะชอบขยี้ตานะคะการขยี้ตาบ่อยๆถามว่า
ค่ะ
อาจจะมีผลทำให้หนังตาเราหย่อนเร็วก็ได้แล้วก็มีรอยคล้ำรอบดวงตาเกิดขึ้นได้นะคะส่วนเรื่องตาแห้งเนี่ยบางทีว่าการผ่าตัดก็ต้องสำคัญต้องระวังนิดนึงว่าถ้าทำตาสองชั้นที่มันใหญ่เกินไปหรือว่าทำซะจนหนามากอาจจะมีปัญหาทำให้หลับตาไม่สนิทได้อันนี้ก็ต้อง ปกติการทำตาสองชั้นหมอก็จะต้องตรวจสุขภาพตาทุกอย่างให้ละเอียดก่อนว่าคนไข้มีปัญหาหรือเปล่านะคะค่ะไม่ทราบคุณหนิงรู้จักหน้าตาจักษุคลินิกได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำค่ะ แล้วก็ search ใน Google ค่ะ ว่าที่ไหนคลินิกไหนมีคุณหมอตาจักษุค่ะอยู่บ้างค่ะ โดยที่เลือกค่ะเลือกที่นาตาก็คือมีหมอจักษุเฉพาะทางด้าน oculoplastic ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะปรึกษาที่นี่ค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วถ้าคุณหนิง search ใน Google เนี่ยจะไม่ค่อยเจอหน้าตาจักษุคลินิกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่เราเนี่ยนะคะเป็นคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางของ
ใช่
จักษุนะคะก็คือรักษาโรคตาทั่วไปแต่ว่า ด้วยความที่ท่านเจ้าของนะคะอาจารย์ณัฐวุฒิวะน้ำค้างเนี่ยเป็น oculoplastic เป็นจักษุแพทย์ที่เฉพาะทางด้านเสริมสร้างเปลือกตาและเบ้าตานะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำอะไร advance มากกว่าการทำตรวจตาทั่วไปได้นะคะจริงๆคนไข้ที่มาหาที่หน้าตาจักษุคลินิกเนี่ยมักจะเป็นคนไข้ที่บอกต่อๆกันมามากกว่านะคะเพราะเราไม่ได้ลงโฆษณาอะไรมากในโซเชียลนะคะ ก็จักษุเฉพาะทางด้าน oculoplastic เนี่ยอาจจะมีไม่มากในประเทศไทยนะคะเพราะว่า เรียนเยอะนิดนึงนะคะ เราใช้เวลาเรียนกันหลายปีนะคะกว่าจะมีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ทั้งอาจารย์ณัฐวุฒิเองและตัวดิฉันเองเนี่ยก็ มี ทำด้านนี้มาประมาณ 12-13 ปีกันแล้วนะคะค่ะก็เดี๋ยวเราจะประเมินกันนะคะว่าอย่างเคสของคุณหนิงเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เราจะต้องแก้ไขยังไงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจคุณหนิงนิดนึงค่ะ หลับตาให้หน่อยนะคะ โอเคลืมตานะคะ หลับตาอีกทีค่ะลืมตาค่ะโอเค หนิงมองไปที่กล้องนิดนึงนะคะจะเห็นว่าของคุณหนิงเนี่ยเท่าที่หมอดูนะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะมีปัญหาว่าหนังตาเยอะแล้วก็ชั้นตาสองข้างไม่เท่ากันมี ผิวหนังส่วนเกินและไขมันนะคะก็เลยทำให้หนังตาเนี่ยมันห้อยลงมาบังชั้นตาที่คุณหนิงมีเล็กๆอยู่นะคะก็เลยไม่ค่อยเห็นชั้นตาแล้วนะคะเดี๋ยวคุณหนิงขออนุญาตนะคะ ถือนิดนึงเดี๋ยวหมอลองดูกะดูชั้นตาให้ หนิงหลับตาให้หมอนะคะ ไหนลองลืมตาให้หมอนะคะ คุณหนิงมองตรงๆอย่างนี้นะคะ หลับตาอีกทีค่ะลืมตาค่ะ มองปกติเลยนะคะชั้นตาประมาณนี้คุณหนิงว่าใหญ่ไปไหมคะ
ใหญ่ค่ะใช่ค่ะ
ใหญ่ไปหน่อยเนาะ อันนี้คือประมาณ12 มิลนะคะถ้านับจากแนวขนตาซึ่งอาจจะใหญ่ไปนิดนึง ค่ะเดี๋ยวอันนี้ให้รบกวนคุณหนิงมองตรงที่กระจกนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยจะเห็นว่าตาข้างนี้ค่ะของคุณหนิงเนี่ยเห็นชั้นตานะคะส่วนข้างนี้จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเมื่อกี้ที่ตรวจดูเนี่ยจะพบว่าตาข้างที่ข้างขวาเนี่ยชั้นตาจะเล็กกว่านะคะคุณหนิงรบกวนหลับตาให้หมอนะคะ หนิงลืมตานะคะมองตาตัวเองในกระจกนะคะชั้นตาแบบนี้คุณหนิงว่าไงบ้างคะ
ใหญ่ไปค่ะ
ใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนิงชอบเล็กๆหน่อยไม่อยากชั้นใหญ่มากนะคะ
ใช่ ใช่
อันนี้ชั้นตานี้หมอจิ้มที่ประมาณสัก12มิลนะคะอาจจะหนักใหญ่ไปนิดนึงสำหรับคุณหนิงคือชั้นตาเนี่ยจริงๆต้องเรียนว่าไม่มีตัวเลขที่เป็น magic number นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาที่คนไข้ชอบหนิงหลับตาอีกรอบหนึ่ง ลืมตานะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้คุณหนิง ว่ายังไงเอ่ย
ได้นะ ได้แหละ
ประมาณนี้ไหมคะอันนี้จะดูธรรมชาติหน่อยชั้นตาจะไม่หนามากแล้วก็
ค่ะ
ทำให้ตาเนี่ยเห็นแนวขนตาสวยดีนะคะส่วนข้างขวาที่ชั้นไม่เท่ากันหนิงหลับตา หมอก็จะเย็บให้สองข้างมันเท่ากันนะคะเดี๋ยวคุณหนิงลองลืมตาหน่อยนะคะ ถ้าลักษณะไหนหลับตาอีกทีนะคะ ลืมตาค่ะ ชั้นตาประมาณอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเท่ากันกับอีกข้างหนึ่งเมื่อสักครู่นี้แต่ตอนทำหนังตาตรงบริเวณนี้เราก็จะเล็มออกไปนะคะที่ไขมันส่วนเกินข้างในเราก็จะเอาออกพอประมาณนะคะไม่เอาออกซะจนเยอะเกินไปเพราะว่าไม่งั้นตามันจะลึกเกินไปนะคะ